เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจต้นไม้ เข้าใจการออกแบบสวน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ kitchenkitti นะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ อยากจะมาชวนวาดไปด้วย แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับพันไม้ก่อนที่เราจะ ไปออกแบบสวนกันนะคะ สำหรับการทำความเข้าใจเกี่ยวกับพันไม้ในงานภูมิสถาปัตยกรรม ถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญต่อการออกแบบสวนนะคะ นอกจากจะช่วยสร้างความสวยงามของภูมิทัศน์แล้ว ต้นไม้ยังใช้ ประโยชน์ในหลายๆด้านนะคะ เช่นช่วยให้ร่มเงาในการใช้ไม้ยืนต้น ป้องกันการพังทลายของดิน หรือการใช้ไม้พุ่มกำหนดขอบเขตเพื่อสร้างพื้นที่ส่วนตัว รวมถึงช่วยในการกำหนดเส้นทางสัญจร ในขณะเดียวกันต้นไม้ยังช่วยในการควบคุมสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยกรองฝุ่นหรือกรองแสงนะคะ ทีนี้ เราจะเห็นว่าตามธรรมชาติรอบตัวเราเนี่ยค่ะ กลุ่มพันไม้ก็แบ่งออกในหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ยืนต้น ไม้พุ่ม ไม้คลุมดินนะคะ ไม้เลื้อย หรือแม้แต่ไม้น้ำ ซึ่งกลุ่มพันไม้แต่ละประเภทนะคะ แตกต่างกันไปตามลักษณะทางกายภาพ และการเจริญเติบโตตามลักษณะภูมิประเทศหรือภูมิอากาศนะคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะ present หรือว่า Sketch ต้นไม้ได้ เพื่อนำไปสู่ การออกแบบสวนให้เข้าใจแล้วก็สวยงาม เราจะต้อง ทำความเข้าใจว่า ลักษณะการเติบโตของต้นไม้ในแต่ละกลุ่มแต่ละประเภทเนี่ยมีลักษณะยังไงนะคะ ซึ่งลักษณะของการเติบโตนั้นก็จะรวมถึง ด้านกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของลำต้นใช่ไหมคะ การแตกกิ่งก้าน ทรงพุ่ม ลักษณะของใบ ลักษณะของดอก สีของดอก ลักษณะของ การ เลื้อย ของไม้เลื้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากที่เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของกลุ่มพันไม้แต่ละประเภทนะคะ หรือแม้แต่ลักษณะทางกายภาพ ของต้นไม้อะค่ะ มันจะทำให้เราง่ายเวลาเรา ทำการ present งานออกแบบนะคะ อย่างนี้ก็จะเป็น รูปแบบของการเขียนแปลนของต้นไม้นะคะ จะสังเกตว่ามันก็จะมีความหลากหลายรูปแบบนะคะ เนื่องจากว่าแต่ละกลุ่มพันไม้ในแต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายชนิดด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น จึงมีความจำเป็นนะคะ ที่เราจะต้องทำความเข้าใจลักษณะของกลุ่มพันไม้เพื่อเป็นการนำเสนอให้ มีความชัดเจนว่าชนิดของต้นไม้ที่เราออกแบบนั้นเป็นต้นอะไรนะคะ ซึ่งพอหลังจากที่เราเข้าใจแล้วเนี่ยพอมาถึงขั้นตอนในการออกแบบแปลน หรือว่าการออกแบบสวนในพื้นที่จริงนะคะ มันก็จะทำให้เราง่ายต่อการนำเสนอหรือว่า present นะคะ อย่างตัวอย่างที่กำลัง Sketch อยู่เนี่ยค่ะ มันก็จะบอกว่าการวางของต้นไม้ในตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างนะคะ ตามลักษณะของกายภาพของต้นไม้ชนิดนั้นๆนะคะ ถ้าเราดูจากตัวแปลนที่ present อยู่เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นว่าตรงไหนเป็นต้นไม้ยืนต้น เป็นไม้พุ่ม ไม้ดอก หรือเส้นทางทางเดินอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ มันจะช่วยให้เราจากการที่เราทำความเข้าใจกลุ่มพันไม้ต่างๆเนี่ย มันจะช่วยให้เราง่ายต่อการ present งานออกแบบ การออกแบบภูมิทัศน์ได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากที่เราสามารถที่จะ Sketch หรือว่า วางผังงานออกแบบสวนได้สวยงาม แล้วก็เข้าใจแล้วเนี่ยค่ะ การกำหนดกลุ่มหรือว่าตำแหน่งพันไม้ ยังมีปัจจัยอื่นๆประกอบด้วยนะคะ จากที่ได้พูดถึงในต้นคลิป ว่าประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรบ้างนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้ปัญหาสภาพแวดล้อมหรือมลภาวะ เช่น การกรองแสงกรองฝุ่นอะไรต่างๆนะคะ แต่นี้อีกปัจจัยหนึ่งก็คือในเรื่องของการวิเคราะห์ร่วมกับความสัมพันธ์กับการอยู่อาศัย อย่างเช่น การใช้กลุ่มพันไม้ในการกำหนดเส้นทาง ทางสัญจรใช่ไหมคะ หรือว่าการกำหนดมุมมอง จากการใช้งานนะคะ ที่เกิดจากความสัมพันธ์ ระหว่างพื้นที่ภายในอาคาร แล้วก็พื้นที่สวนที่อยู่ภายนอกอาคารให้มีความเชื่อมโยงกันนะคะสำหรับ EP นี้นะคะกับประเด็นการทำความเข้าใจกลุ่มพันไม้สู่การออกแบบการจัดสวนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ สนใจได้ลองนำไปฝึก Sketch หรือว่าลองออกแบบในพื้นที่ของตัวเองดูนะคะ เจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ